สรุปเหตุการณ์ปฏิบัติการทางทหาร สาม มกราคม สองพันยี่สิบหก เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบหก ตามเวลาท้องถิ่น สหรัฐอเมริกาได้เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ในเวเนซุเอลา โดยมีจุดพิกัดสำคัญอยู่ที่กรุงคารากัส การโจมตีทางอากาศเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นอย่างน้อย เจ็ด ครั้งในเมืองหลวง มีรายงานว่ากองทัพสหรัฐได้ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ Buk เอ็ม ทู อี ที่ฐานทัพอากาศลาคาโลตา และเป้าหมายทางทหารที่ฟูเอลเตติวูนา ซึ่งเป็นฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ การควบคุมตัวผู้นำ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่ากองกำลังพิเศษเดลต้าฟอร์สประสบความสำเร็จในการเข้าควบคุมตัวนิโคลัส มาดูโร และภรรยาซิเลีย ฟลอเรส และได้นำตัวเดินทางออกนอกประเทศเวเนซุเอลาแล้ว เพื่อนำไปดำเนินคดีในสหรัฐ ข้อกล่าวหาหลัก สหรัฐอ้างเหตุผลในการบุกครั้งนี้ว่ารัฐบาลของมาดูโรเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด narco-terrorism และเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของอเมริกา สถานการณ์ภายในเวเนซุเอลาในปัจจุบัน การประกาศภาวะฉุกเฉิน รองประธานาธิบดีเดลซี่โรดริเกส ได้ลงนามประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ พร้อมประณามการกระทำของสหรัฐว่า เป็นการรุกรานเพื่อยึดครองทรัพยากรน้ำมันและแร่ธาตุ การสูญเสีย มีรายงานผู้เสียชีวิตทั้งที่เป็นทหารและพลเรือนจากการโจมตีทางอากาศในหลายพื้นที่ รวมถึงในเมืองท่าลาไกรา การตัดขาดการสื่อสาร มีรายงานไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในพื้นที่ใกล้ฐานทัพทหาร และน่านฟ้าเหนือเวเนซุเอลาถูกสั่งปิดสำหรับเที่ยวบินพาณิชย์ทั้งหมด